สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของตำนานพญานาคในคติชนไทยกันครับ จากวิดีโอ YouTube ที่รวบรวมไว้หลายเรื่องเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วิดีโอนี้นี่พาเราไปดูหลากหลายแง่มุมของตำนานพญานาคเลยนะคะ มีทั้งเรื่องความขัดแย้ง ความรัก การสร้างบ้านสร้างเมือง เรียกว่าครบเครื่องเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญเนาะเกล็ดที่น่าสนใจจากเรื่องเล่าเหล่านี้ เพื่อให้เข้าใจความเชื่อ โลกทัศน์ที่สะท้อนผ่านตำนานพญานาคให้มากขึ้น งั้นเราเริ่มกันที่ปมคลาสสิกเลยดีไหมครับ เรื่องครุฑกับนาคเนี่ยดูจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายเรื่องเลย
น่าสนใจค่ะ เรื่องแรกที่เราหยิบมาคุยกันนี้ก็คือ ความลับของพญานาคค่ะ เป็นจุดพลิกผันสำคัญในศึกครุฑยุทธนาคเลย จากที่ครุฑเคยจับนาคได้ง่าย ๆนะคะ กลายเป็นว่า เอ๊ะทำไมจับไม่ได้ บาดเจ็บล้มใจกันไปเยอะเลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับทำไมอยู่ๆครุฑถึงเสียเปรียบไปล่ะครับ
เรื่องมันมาจากชีเปลือยทำพิญญะค่ะ เป็นชายที่รอดจากเรือแตก แต่ชาวบ้านดันไปเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้ทรงศีล ชีเปลือยคนนี้นี่มีลูกศิษย์เป็นพญานาคด้วยนะคะ พอพญาครุฑสุบรรณราชเนี่ยมาปรึกษาว่าเอ๊ะทำไมจับนาคไม่ได้ ชีเปลือยก็เลยอาสาค่ะว่าจะไปหลอกถามความลับจากศิษย์นาคของตัวเองให้
อ๋อ ใช้ความเป็นอาจารย์หลอกถามนี่เอง แล้วนาคเขายอมบอกง่ายๆเลยเหรอครับ
ก็ใช้เวลาหว่านล้อมอยู่พักใหญ่เลยค่ะ จนพญานาคตนหนึ่งชื่อบันทรกนาคราชเนี่ยใจอ่อนยอมเผยความลับเขาว่า ที่จริงแล้วน่ะ พวกนาคจะกลืนก้อนหินลงท้องไปเพื่อถ่วงน้ำหนักตัวเองไว้ทำให้ครุฑที่เคยจับต่อหัวเนี่ย ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น
โห มีเทคนิคแบบนี้ด้วย พอรู้ความลับแล้วพญาครุฑทำไงต่อครับ
ก็เปลี่ยนวิธีเลยสิคะ ไปจับที่หางแทน แล้วก็เขย่าเขย่าให้หินมันหลุดออกมา คราวนี้ก็จับขึ้นฟ้าได้สำเร็จเลยค่ะ
ง่ายเลยทีนี้
แต่มันมีจุดที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะ คือตอนที่มันทคนาครูรู้ตัวว่าโดนหลอก ก็เสียใจคร่ำครวญว่าเนี่ยภัยมันเกิดเพราะตัวเองไปไว้ใจนักบวชที่ไม่มีศีลธรรมพญาครุฑพอได้ยินแบบนั้นเข้า กลับรู้สึกว่า เฮ้ย การทรยศเพื่อนฝูงนี่มันร้ายแรงกว่าศัตรูอีกนะ เลยปล่อยนาคไปค่ะ แล้วก็สัญญาสงบศึกกันไปก่อน
โอ้โห กลายเป็นว่าศัตรูกลับมาเห็นใจกัน เพราะเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ซะงั้น ส่วนชีเปลือยล่ะครับ
ชีเปลือยก็ดอนนำสาบของนาคเข้าไปเต็มๆค่ะ สุดท้ายก็หัวแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงตายไปเลย ก็เป็นบทเรียนเรื่องการหักหลังที่ ชัดเจนมากๆ
ครับ ชัดเจนจริง ๆ สะท้อนว่าเรื่องคุณธรรมมิตรภาพนี่มันสำคัญจริง ๆ นะครับ แม้แต่กับศัตรู ทีนี้ถ้าจะให้เข้าใจรากเหง้าความขัดแย้งจริง ๆ คงต้องย้อนไปไกลกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ ในเรื่องมหาศึกชิงน้ำอมฤต
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สเกลใหญ่มาก เกี่ยวข้องทั้งเทพ อสูร ครุฑ นาค ครบเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันซับซ้อนนะคะ แต่ถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือ มีเหตุให้เทวดาอ่อนแอกว่าพวกอสูร พระนารายณ์ก็เลยแนะนำให้ทำพิธี กวนเกษียรสมุทรเพื่อสร้างน้ำอมฤตขึ้นมา ใครดื่มแล้วก็จะเป็นอมตะค่ะ แต่การใหญ่นี้ต้องชวนอสูรมาช่วยด้วย โดยหลอกว่าจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ การกวนเกษียรสมุทรนี่เอง ที่ทำให้พญาวาสุกรีนาคราช ต้องมารับบทหนัก เป็นเชือกพันเขามันทรคีรีที่ใช้กวน
ถูกต้องค่ะ แล้วเทวดาก็ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมอีกนะคะ คือไปดึงฝั่งหาง ปล่อยให้อสูรดึงฝั่งหัว พญาวาสุกรีก็เจ็บปวดทรมานมาก จนคายพิษร้ายแรงออกมา พระศิวะก็ต้องทรงดื่มพิษนั้นเข้าไป เพื่อปกป้องโลก พระซอหรือคอก็เลยกลายเป็นสีดำหรือนิลกันนั่นเองค่ะ ระหว่างกวนเนี่ยก็มีของวิเศษผุดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ รวมถึงน้ำอมฤตในตอนสุดท้ายด้วย
ครับ พอมีน้ำอมฤตออกมา ก็ต้องแย่งกันใหญ่เลยเลยครับทีนี้
แน่นอนเลยค่ะ พระนารายณ์ต้องแปลงเป็นนางฟ้าแสนสวย ชื่อโมฮินี มาหลอกล่อพวกอสูร เทวดาถึงได้โอกาสดื่มน้ำอมฤตกันไป แต่เรื่องที่มันเกี่ยวกับครุฑกับนาคโดยตรงเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะ
อ๋อ ที่เกี่ยวกับแม่ของครุฑนางวินตาใช่ไหมครับ ที่ไปแพ้พนันนางกระทุแม่ของนาคจนต้องตกเป็นทาสถึง 500 ปี
ใช่เลยค่ะ แล้วสาเหตุที่แพ้พนันก็มาจากม้าวิเศษอุชัยสรบที่เกิดขึ้นตอนกวนสมุทรนี่แหละค่ะ พอการเวลาผ่านไป 500 ปีพญาครุฑเติบโตขึ้น ต้องการจะไถ่ตัวแม่คืน พวกนาคก็เลยยื่นข้อเสนอว่า ให้ไปเอาน้ำอมฤตมาแลกสิ
พญาครุฑก็เลยต้องบุกสวรรค์ฝ่าด่านต่างๆ เพื่อไปชิงน้ำอมฤตมาให้ได้
ซึ่งก็ทำสำเร็จนะคะ ด้วยฤทธิเดชแล้วก็ความกตัญญูอยากช่วยแม่นี่แหละค่ะ พอพระนารายณ์ทรงทราบเหตุผล ก็พอพระทัยมาก ประทานพรให้พญาครุฑเป็นอมตะ โดยที่ไม่ต้องดื่มน้ำอมฤตเลยนะคะ แล้วก็ยังให้เกียรติไปอยู่บนยอดธงของพระองค์ด้วยพญาครุฑก็เลยยอมเป็นพาหนะให้
แต่เหมือนระหว่างทางกลับ จะเจอพระอินทร์มาขวางอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่สู้กันแล้วพระอินทร์ทำอะไรพญาครุฑไม่ได้ เพราะได้พรความเป็นอมตะไปแล้ว ก็เลยตกลงกันว่า เอาล่ะพญาครุฑจะเอาน้ำอมฤตไปไถ่แม่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะวางไว้ให้พระอินทร์ค่อยตามมาชิงคืนไปทีหลัง พระอินทร์ก็พอพระทัยค่ะ เลยประทานพรให้พญาครุฑเพิ่มอีก คือให้จับนาคกินเป็นอาหารได้โดยที่ไม่บาป
อ๋อ จุดนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นที่มาว่าทำไมครุฑถึงกินนาคได้ แล้วเรื่องน้ำอมฤตกับนาคเป็นยังไงต่อครับ
พญาครุฑก็นำน้ำอมฤตไปวางไว้บนหญ้าคาค่ะ แล้วก็บอกพวกนาคว่าให้ไปชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะ ค่อยมาดื่ม ตัวเองก็ไปปลดปล่อยแม่ให้เป็นอิสระ ระหว่างนั้นเอง พระอินทร์ก็เสด็จมา ชิงน้ำอมฤตกลับสวรรค์ไป พวกนาคพอชำระตัวเสร็จกลับมาก็ อ้าว น้ำอมฤตหายไปไหนแล้ว ก็ผิดหวังกันใหญ่ เลยได้แต่เลียหญ้าคาตรงนั้น หวังว่าเอ๊ะ จะมีหยดน้ำอมฤตหลงเหลืออยู่บ้าง ผลก็คือลิ้นโดนคมหญ้าคาบาดจนเป็นสองแฉกมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับครุฑนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ
โห เป็นมหากาพย์ที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ อธิบายทั้งจุดกำเนิดความขัดแย้งแล้วก็ลักษณะของนาคด้วย จากเรื่องสเกลใหญ่ระดับจักรวาลลองมาดูตำนานที่เล็กลงมาหน่อยไหมครับ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความรักความพลัดพรากอย่างเรื่องมณีสัจจา
ได้เลยค่ะ เรื่องนี้เกิดในยุคที่แบบข้าวยากหมากแพงนะคะ มีสองพี่น้องชื่อมณีกับสัจจา เกิดน้อยใจพ่อแม่ คิดว่าพ่อแม่ไม่รักแล้วก็เลยพากันหนีออกจากบ้านไป พร้อมกับมีมีดด้ามนาคติดตัวไปด้วย แล้วก็ไปเจอไข่ประหลาดกลางป่าเข้า
ด้วยความหิวมณีพี่ชายก็เลยอาสากินไข่นั่นก่อน ปรากฏว่าพอกินเข้าไป ร่างกายก็กลายเป็นงูนาคราชไปเลย
ใช่ค่ะมณีก็รู้ตัวว่าคงอยู่กับน้องสาวไม่ได้แล้ว เลยสั่งน้องว่าให้เอามีดด้ามนาคเนี่ยผูกไว้ที่คอพี่นะ แล้วรีบหนีไป อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร ก่อนที่ตัวเองจะเลื้อยหายลงไปในน้ำ ส่วนสัจจาน้องสาวก็เสียใจมาก นั่งร้องไห้จนน้ำตาท่วมตัว กลายเป็นจอมปลวกคุ้มร่างเอาไว้ค่ะ
มาสงสารจังครับ แล้วหลายปีผ่านไปพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาล่าสัตว์แถวนั้นก็มาเจอจอมปลวกนี้เข้า ได้ยินเสียงลึกลับบอกว่า ถ้าเอาข้าวมาให้จะให้นางงาม ก็เลยทำตาม แล้วก็ได้พบกับสัจจาที่โตเป็นสาวงามแล้ว แต่ว่าไม่ยอมพูดจาอะไรเลย
พระเจ้าแผ่นดินก็เลยรับนางเข้าวังไปค่ะ แต่งตั้งเป็นมเหสี มีโอรสด้วยกันหนึ่งคน แต่ก็ยังสงสัยว่าทำไมนางถึงไม่พูด ก็เลยออกอุบายแกล้งทำเป็นว่าสิ้นพระชนแล้ว นางก็ยังนิ่งเฉยนะคะ จนกระทั่งตอนที่กล่อมโอรสที่ร้องไห้อยู่นั่นแหละ นางถึงเผลอพูดออกมาว่า แม่ยังไม่เสียใจเท่าลุงของเจ้ากลายเป็นพญานาคราชเลย
อ๋อ พอพระราชาได้ยินความจริง ก็เลยรับปากว่าจะช่วยตามหาพี่ชายให้ โดยให้หมองูเฒ่าผู้มีวิชามาทำพิธีเรียกพญานาคที่ริมทะเล
นาคก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่สัจจาก็ยังจำไม่ได้ จนกระทั่งเห็นพญานาคตัวใหญ่มาก มีรัศมีสีทอง แล้วก็ที่สำคัญคือ มีมีดด้ามนาคผูกอยู่ที่คอ ก็เลยจำได้ว่าเป็นพี่ชาย หมองูเฒ่าก็เลยใช้วิชาอาคมค่ะ ค่อยๆ ทาเกล็ดทายา จนในที่สุดมณีก็กลับร่างมาเป็นมนุษย์รูปงามได้อีกครั้ง เรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีนะคะ พี่น้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
เป็นเรื่องที่ซึ้งในความผูกพันของพี่น้องนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆเนี่ยบางทีมันนำไปสู่เรื่องราวใหญ่โตได้เหมือนกันนะ ทีนี้มาถึงตำนานรักที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีครับ ผาแดงนางไอ่ ตำนานโศกนาฏกรรมแห่งหนองหาน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นตำนานรักสามเศร้าที่เมืองเอกชทีตา มีตัวละครหลักคือนางไอ่ธิดาพญาขอมที่สวยมากๆ ท้าวผาแดง เจ้าชายต่างเมืองที่นางไอ่รัก และท้าวพังคี โอรสพญานาคที่แอบหลงรักนางไอ่อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
ท้าวพังคีถึงกับแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกเพื่อมาแอบดูนางไอ่เลย แล้วก็ตกหลุมรักเขาอย่างจัง แต่สุดท้ายนางไอ่กลับอยากได้กระรอกเผือกตัวนั้นไปเลี้ยงซะนี่ เลยสั่งนายพรานไปจับมาให้ได้
ปรากฏว่านายพรานจับเป็นไม่ได้ค่ะ ก็เลยยิงด้วยหน้าไม้อาบยาพิษ ตอนที่กระรอกเผือกกำลังกินลูกมะเดื่ออยู่พอดี ก่อนตายเนี่ยท้าวพังคีระลึกชาติได้ว่า ตัวเองเคยเกิดเป็นชายใบ้แล้วก็ทอดทิ้งภรรยาซึ่งก็คือนางไอ่ในชาติก่อนนั่นเองค่ะ ให้อดตายอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนี้แหละ นางก็เลยอธิษฐานไว้ว่า ขอให้สามีตายบนกิ่งไม้ แล้วก็อย่าได้คู่กันอีกเลยท้าวพังคีก่อนตายก็เลยอธิษฐานกลับบ้างว่า ขอให้เนื้อของตัวเองเนี่ยมีมากมายพอเลี้ยงคนได้ทั้งเมือง แล้วก็ขออย่าได้คู่กับนางไอ่อีกเลยเช่นกัน
โอ้โห กรรมตามทันกันจริง ๆ แล้วเนื้อกระรอกก็เพิ่มพูนขึ้นมาจริง ๆ ชาวเมืองก็เอาไปแบ่งกันกิน ยกเว้นที่บ้านดอนแม่ไม้ที่ไม่ได้กิน ทีนี้พญานาคราช บิดาของท้าวพังคีรู้เรื่องเข้า ก็โกรธมาก สั่งถล่มเมืองเลย ใครกินเนื้อลูกเราต้องตาย
ใช่ค่ะ คืนนั้นท้าวผาแดงมาหานางไอ่พอดี ก็เห็นกองทัพนาคมาแต่ไกล แต่เตือนไม่ทัน นางไอ่กำลังกินเนื้อกระรอกอย่างอร็ดอร่อยเลย เมืองเอกชทีตาก็เลยถูกถล่มจมบาดาล กลายเป็นหนองหานไปเหลือรอดอยู่แค่ตรงดอนแม่ไม้นั่นแหละค่ะ
ท้าวผาแดงก็รีบพานางไอ่หนีด้วยม้าคู่ใจชื่อบักสาม แต่พวกนาคก็ตามมาทัน เพราะนางไอ่กินเนื้อพังคีเข้าไปแล้ว นาคก็แปลงเป็นขอนไม้ขวางทาง ม้ากระโดดข้ามไปแต่พลาดท่าล้ม ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นห้วยสามพาด แล้วนางไอ่ก็ถูกหางนาคฟาด ตกม้าจมน้ำตายไปในที่สุด
ส่วนท้าวผาแดงรอดไปได้ค่ะ แต่ก็เสียใจมาก ตรอมใจตายตามไปกลายเป็นผี แล้วก็ยังไม่ยอมจบนะคะ รวบรวมกองทัพผีไปรบกับนาคต่ออีก แต่รบกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผล สุดท้ายท้าวเวสสุวรรณต้องลงมาตัดสินค่ะ บอกว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าแต่ปางก่อน ให้ยุติสงครามกันไป
เป็นตำนานที่อธิบายที่มาของสถานที่ต่างๆ ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็สะท้อนเรื่องกฎแห่งกรรม ความรักข้ามภพข้ามชาติได้ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ ทีนี้ลองมาดูเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเมือง สร้างอาณาจักรกันบ้างดีกว่าครับ เรื่องพระทองนางนาคกับตำนานกำเนิดชนชาติขอม
ค่ะ ตำนานนี้เริ่มที่เกาะโคกถลอกสมัยพุทธกาลเลยนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จมาเจอตะกั่วตัวหนึ่งที่เลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็เลยทรงทำนายไว้ว่าตะกั่วตัวนี้จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นกษัตริย์ แล้วก็จะมีพญานาคมาช่วยสร้างเมืองให้ แต่คนในเมืองจะไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่ เพราะว่ากษัตริย์มีกำเนิดมาจากสัตว์ที่ลิ้นสองแฉก
ครับ ต่อมาพระทองซึ่งบ้างก็ว่าเป็นเจ้าชายจากเมืองมอญลี้ภัยมาทางทะเล มาตั้งรกรากอยู่ใกล้ๆกับพระราชาจามที่ปกครองอยู่ก่อนแล้ว ตอนแรกก็เป็นมิตรกันดีนะครับ แต่ต่อมาก็เกิดขัดแย้งกันเรื่องดินแดน พระทองนี้ก็ใช้ปัญญา หรือจะเรียกว่าอุบายก็ได้ สร้างจารึกพงศาวดารปลอมขึ้นมาบนแผ่นทอง แล้วเอาไปฝังไว้ใต้ต้นหมัน อ้างสิทธิ์ในดินแดน จนสุดท้ายก็ขับไล่พระราชาจามไปได้สำเร็จ
หลังจากนั้นคืนหนึ่งพระทองก็ไปเดินสำรวจชายหาดค่ะ แล้วก็ได้พบกับสตรีรูปงามนางหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ นางคือนางทาวดีธิดาของพญานาคราช ทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน นางทาวดีจะกลับเมืองบาดาลก็เลยมอบหมากเป็นของแทนใจให้พระทองไว้ แล้วก็บอกว่าจะกลับไปขออนุญาตบิดาก่อน
พญานาคราชผู้เป็นบิดาก็ยินยอมนะครับ จัดขบวนแห่โมโหลานมาส่งธิดาถึงโลกมนุษย์เลย สั่งให้ไพร่พลนาคเนี่ยสูบน้ำทะเลบริเวณนั้นให้แห้ง จนเกิดเป็นแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นมา แล้วก็เนรมิตปราสาทราชวังให้อย่างสวยงามเลย
ค่ะ แล้วก็มีการจัดพิธีอภิเษกสมรสทั้งบนโลกมนุษย์ แล้วก็ที่เมืองบาดาลด้วย ตอนจะลงไปเมืองบาดาลนี่ พระทองก็กังวลว่าจะลงไปได้ยังไง นางทาวดีก็แนะนำว่าให้จับชายสบายของนางไว้ให้มั่นๆ ส่วนไพร่พลคนอื่นๆ ก็ให้เกาะชายผ้าของพระทองต่อๆกันไป ก็สามารถลงไปเมืองบาดาลได้ค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของประเพณีแต่งงานที่เจ้าบ่าวต้องจูงมือ หรือจับชายสบายเจ้าสาวเข้าหอนั่นเอง
อ๋อ มีที่มาอย่างนี้นี่เอง หลังพิธีอภิเษกพระทองก็ได้พระนามใหม่ว่า พระบาทอาทิวสา ส่วนนางแถวดีก็เป็นพระนางทาวิต ดินแดนนั้นก็ได้ชื่อใหม่ว่ากรุงกัมพูชาธิปดี มีเสนานาคสองตนคอยคุ้มครองอยู่ เป็นตำนานการสร้างชาติที่น่าสนใจมากๆครับ จากกัมพูชาข้ามมาที่ภาคใต้ของไทยเราบ้างดีกว่าครับ กับตำนานศึกพรากนางที่อ่าวพระนางจังหวัดกระบี่
เรื่องนี้ก็เป็นรักสามเศร้าอีกแล้วค่ะ ระหว่างเบญจาสาวงามชาวประมง พญานาคหนุ่มที่แปลงกายมาพบรักกันที่เกาะลึกลับกลางทะเล กับยักษ์ตนหนึ่งที่ได้ยินชื่อเสียงความงามของเบญจาแล้วก็หลงไหลมาก
ยักษ์ตัวนี้ก็แปลงร่างเป็นเศรษฐีเฒ่ามาสู่ขอ พ่อแม่เบญจาเห็นแก่เงินทองก็เลยตอบตกลง ยักษ์ก็ดีใจใหญ่เลยไปสร้างปราสาททองคำ7หลัง ไว้รอวันแต่งงานเลยทีเดียว
แต่พอพญานาคหนุ่มทราบข่าวเข้าก็ไม่ยอมสิคะ เลยมาลักพาตัวเบญจาไปซ่อนไว้ในถ้ำใต้ทะเล แล้วก็ให้ทหารเต่าทะเลเฝ้าปากถ้ำไว้ ส่วนตัวเองก็แปลงร่างเป็นนักรบร่างยักษ์ถือกระบี่คู่เฝ้าเมืองบาดาลไว้ค่ะ
ครับ ถึงวันแต่งงานยักษ์มารับตัวเจ้าสาวที่บ้าน แต่ก็พบว่านางหายไปแล้ว ก็โกรธมาก คืนร่างเป็นยักษ์ ออกตามหา จนไปเจอพญานาคที่แปลงร่างเฝ้าอยู่ ก็เลยเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลย
ยักษ์ใช้ขวานฟันไปที่กระบี่ของพญานาคจนกระเด็นตกไปค่ะ กลายเป็นที่มาของบ้านกระบี่น้อยกับบ้านกระบี่ใหญ่ พญานาคก็เลยคืนร่างเดิม สู้ต่อ สำแดงฤทธิ์ทำให้น้ำทะเลปั่นป่วน เกิดคลื่นยักษ์ซัดขบวนขันหมากของยักษ์ แล้วก็ทำลายปราสาททองคำจนพังพินาศข้าวของต่างๆ ก็กลายเป็นเกาะแก่งน้อยใหญ่หน้าอ่าวพระนางไปหมดเลย
โห ยักษ์ยิ่งแค้นใหญ่เลย ฟันไปที่หางพญานาคจนขาดกระเด็น กลายเป็นเขาหางนาค พญานาคบาดเจ็บหนักก็พยายามจะหนีกลับเข้าถ้ำ ยักษ์ก็เลยยกภูเขาสองลูกมาขวางทางน้ำไว้ กลายเป็นเขาขนาบน้ำแลนด์มาร์คของกระบี่ในปัจจุบัน แล้วก็ยังตามไปถึงปากถ้ำสังหารทหารเต่าจนหมด แล้วก็ชิงตัวเบญจาเหาะหนีไป
พญานาคที่บาดเจ็บสาหัส เห็นคนรักถูกพรากไปต่อหน้าต่อตา ก็ทนความเสียใจไม่ไหว สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ที่ตรงนั้นก็เลยถูกเรียกว่าเขาพระหรือเขาพราก แล้วก็อ่าวพรากนาง ซึ่งต่อมาก็เพี้ยนเสียงกลายเป็นอ่าวพระนางนั่นเองค่ะ
แล้วเบญจากับยักษ์ล่ะครับ
เบญจาพอเห็นคนรักตายก็เสียใจมากค่ะ เลยผลักตัวเองตกลงมาจากอ้อมกอดของยักษ์ สิ้นใจตายอยู่กลางป่า กลายเป็นเขาพนมเบญจา ส่วนยักษ์พอเสียทั้งคนรัก เสียทั้งคู่ต่อสู้ ก็เสียใจมาก ตรอมใจตายตามไป ร่างกายก็กลายเป็นภูเขา เขาหน้ายักษ์ ส่วนขวานที่ใช้สู้รบก็กลายเป็นเกาะหัวขวาน หรือเกาะปอดะนอกไปค่ะ จบตำนานอันน่าเศร้านี้ลง
โอ้โห เรื่องนี้อธิบายที่มาของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในกระบี่ได้ครบเลยนะครับ น่าทึ่งมาก ปิดท้ายกันด้วยตำนานจากฝั่งล้านช้างกันบ้างครับ คุณทึงคุณเทืองที่เชื่อมโยงสายเลือดนาคากับกษัตริย์
ค่ะ เรื่องนี้เล่าถึงยุคที่นาคกับมนุษย์ยังไปมาหาสู่กันได้นะคะ ที่เมืองเชียงเงื่อม มีกษัตริย์ชื่อขุนเทือง เกิดเบื่อหน่ายราชวัง ก็เลยเสด็จเข้าป่าไป แล้วก็ไปเจอแม่น้ำสายหนึ่งที่เป็นทางเชื่อมอย่างเมืองบาดาล แล้วก็ได้พบรักกับนางแอกไข่พญานาคสาวที่แปลงกายมา ทั้งสองคนนี้เขามีบุญสัมพันธ์กันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ
คุณเทืองก็เลยตามนางแอกค่ายไปอยู่เมืองบาดาลด้วยเลย นานถึง2 ปี
ใช่ค่ะ ไปอยู่ในปราสาทที่ค่อนข้างห่างไกลเพื่อปิดบังความจริง แล้วตลอดเวลา2 ปีนั้นนางแอกไข่แล้วก็บริวารก็ไม่เคยคืนร่างเป็นนาคเลยทำให้ฝนฟ้าในโลกมนุษย์ไม่ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ
อ๋อ การที่นาคไม่คืนร่างนี่ส่งผลถึงโลกมนุษย์ด้วย มเหสีนางบุษดีที่เมืองเชียงเงื่อมก็ร้อนใจให้โหรทำนาย ก็พบว่าพระสวามีไปอยู่กับลูกสาวพญานาค ก็เลยทำพิธีบนบานศาลกล่าวให้ผีต่างๆ ไปตามกลับมา ประกอบกับช่วงสงกรานต์พอดีค่ะ นางแอกไข่กับบริวารเผลอคืนร่างเป็นนาคเล่นน้ำกัน ขุนเทืองไปเห็นเข้าพอดี ก็เลยรู้ความจริง แล้วก็เกิดอยากจะกลับเมืองมนุษย์ขึ้นมา
นางแอกไห้ซึ่งตอนนั้นกำลังตั้งท้องอยู่พอดี ก็เสียใจนะคะ แต่ก็ยอมให้กลับไป ก่อนจากกันนางก็ล้วงเอาลูกที่อยู่ในท้องออกมา ห่อด้วยใบตองทึง มอบให้ขุนเทืองนำกลับไปเลี้ยงดู แล้วก็ให้ตั้งชื่อว่าขุนทึง พอกลับมาถึงเมืองเชียงเงื่อม ขุนทึงก็โดนมเหสีหลวงคือนางบุษดีอิจฉากลั่นแกล้งสารพัดเลยค่ะ จนขุนเทืองจำใจต้องสั่งให้นำลูกไปทิ้งในป่า แต่ขุนทึงก็รอดชีวิตมาได้ด้วยความช่วยเหลือของเทวดาแล้วก็สัตว์ป่าต่างๆ ผ่านไป1 ปี ขุนเทืองคิดถึงลูกก็เลยให้คนไปตามกลับเข้าวังมา
พอคุณทึงเติบโตขึ้น ก็รู้ความจริงว่าแม่ของตนเป็นนาค ก็เลยขอลาพ่อเพื่อไปตามหาแม่ที่เมืองบาดาล พอไปถึงแม่น้ำที่เป็นทางเชื่อม ก็ตีน้ำเรียกนาค พวกนาคก็จำได้ เลยพาลงไปพบกับแม่ แล้วก็ได้พบกับตาและยาย ซึ่งเป็นพญานาคด้วย
ขุนทึงก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ ที่เมืองบาดาลอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนจะขอลาแม่กลับขึ้นมายังเมืองมนุษย์ ตากับยายก็เลยมอบของวิเศษให้3อย่างค่ะ คือหม้อทองแดงที่เสกของได้ ดาบ1เล่ม แล้วก็ของเง่าอีก1เล่ม พร้อมกับกำชับว่า ตอนเดินทางกลับเนี่ยให้ลากของเง่านี้ไปกับพื้น ห้ามแบกเด็ดขาด ถ้าปลายเง่าไปเกี่ยวติดกับอะไรเข้า ก็ให้หยุดพักตรงนั้น ขุนทึงก็ทำตามค่ะ ลากของเง่าไปเรื่อยๆ หลายวัน จนกระทั่งไปถึงริมแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ปลายเง่าก็ไปเกี่ยวเข้ากับเถาไม้พอดี ขุนทึงก็เลยหยุดพักตามคำสั่ง ตื่นเช้าขึ้นมา ก็พบว่าที่ตรงนั้นได้กลายเป็นเมืองใหญ่ที่สวยงามขึ้นมาแล้ว เมืองนั้นก็คือศรีสัตนาคนหุตหรืออาณาจักรลานช้างนั่นเองค่ะ
โอ้กำเนิดอาณาจักรเลย แล้วขุนทึงก็อยากมีเพื่อนร่วมสร้างเมือง ก็เลยเคาะหม้อทองแดงที่ได้มา เสกสาวงามออกมาสองคนชื่อ นางทึง หรือนางทึง กับนางทอง อภิเษกเป็นมเหสี ช่วยกันปกครองเมืองจนรุ่งเรือง
ใช่ค่ะ เรื่องราวมันมีต่อจากนั้นอีกนะคะ เกี่ยวกับการผจญภัยของขุนทึง การไปพบรักกับนางชะนี มีโอรสชื่อเท้าอำคา แล้วก็เรื่องราววุ่นวายอีกนิดหน่อย แต่จุดสำคัญที่สุดของตำนานนี้ก็คือ การสถาปนาอาณาจักรล้านช้างโดยกษัตริย์ผู้มีเชื้อสายมาจากพญานาคทางฝั่งมารดานี่เองค่ะ
ครับ ครบถ้วนจริง ๆ ครับ จากตำนานทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานี่ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีแก่นเรื่องที่วนเวียนซ้ำๆกันอยู่พอสมควรเลยทำเรื่องความสัมพันธ์ข้ามเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความขัดแย้งที่รุนแรงมากๆ
ใช่เลยค่ะ รวมถึงเรื่องของผลแห่งการกระทำต่างๆด้วยนะคะ ทั้งกรรมเก่าในอดีตชาติ การทรยศ หักหลัง ความอิจฉาริษยา ซึ่งมักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นชะตากรรมของตัวละครเอง หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ที่กลายเป็นตำนานอธิบายที่มาของสถานที่ต่างๆไป
ครับตำนานเหล่านี้ก็เหมือนเป็นหน้าต่างให้เราได้ มองย้อนกลับไปเห็นความเชื่อ โลกทัศน์ของผู้คนในอดีตนะครับ ทั้งเรื่องกำเนิดสิ่งต่างๆกำเนิดอาณาจักร เรื่องศีลธรรม จริยธรรม แล้วก็เรื่องพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆ
อืม มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อยากชวนให้คิดต่อเหมือนกัน คือการที่หลาย ๆ ตำนานเนี่ยเน้นย้ำเรื่องอดีตชาติ เรื่องกรรมเก่าที่ส่งผลต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันอย่างชัดเจนมาก ๆ เลย มันอาจจะสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา กับเจตนงเสรีในวัฒนธรรมแถบนี้ของเรายังไงได้บ้างคะหรือว่าจริง ๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว หรือว่าเรายังพอมีทางเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองได้
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปครุ่นคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลินจากตำนานอันน่ามหัศจรรย์ของไทยเรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ